คีย์บอร์ดสายทำงานขนาดยอดนิยม เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ Keychron K สี่ Max Silent Switch สวัสดีเพื่อนๆชาว Keychron นะครับกลับมาพบกับกายที่ Keychron Thailand นะครับวันนี้กายมีคีย์บอร์ดตัวใหม่นะครับที่เพิ่งถึงไทยเลยมาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะครับนี่คือ Keychron K สี่ Max ครับส่วนความต่างจะต่างกับ เค สอง Max กับ เค สิบ Max ยังไงเดี๋ยวกายพาไปดูครับ เริ่มต้นกันด้วยหน้าตาของเขากันก่อนเลยนะครับเจ้าตัวคีย์บอร์ด Keychron K สี่ Max ตัวนี้นะครับไซส์ของเขาจะเป็นขนาด เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะต่างจาก เค สอง Max ที่เป็นขนาด เจ็ดสิบห้า และ เค สิบ Max ที่เป็นขนาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสังเกตได้ว่าตัว section ตรงนี้นะครับเขาจะถูกบีบออกนะครับจะไม่มีตัวปุ่ม Page Up Page Down Insert Home อยู่ตรงนี้แล้วนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังต้องการใช้ numpad นะครับตัวนี้ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมครับ ถัดมาในเรื่องของวัสดุของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเฟรมด้านนอกนะครับด้านบนกับด้านล่างจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีนะครับทุกคนพรีเมียมมากๆนะรวมถึงด้านในของเขานะครับได้รับการบุโฟมมาถึง ห้า ชั้นนะครับทุกคนทำให้ตัวของเขาเนี่ยมีน้ำหนักพอสมควรหนักอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้หนักมากหรือว่าไม่ได้เบามากนะครับสำหรับใครที่อยากเอาไปพกพาแนะนำเป็นรุ่น เค สอง Max จะดีกว่าครับ ถัดมาในส่วนของ Keycap นะครับเรายังใช้เป็นวัสดุ พี พี ที นะครับขึ้นฟอนต์แบบ Double Shot นะครับตัว พี พี ที เนี่ยจะทำให้การขึ้นเงานะครับเกิดขึ้นได้ยากมากๆนะครับรวมถึงตัวฟอนต์ที่ขึ้นฟอนต์แบบ Double Shot นะครับทำให้ตัวฟอนต์เนี่ยจะไม่เลือนออกไปแน่นอนครับถัดมาในส่วนของโปรไฟล์ Keycap ของตัวนี้นะครับจะแตกต่างจากรุ่น K เดิมที่เป็น โอ อี เอ็ม นะครับตัวนี้จะเป็น โอ เอส เอ นะครับซึ่งตัวดีไซน์ Keycap ของเขาเนี่ยจะมีความโค้งมนรับกับนิ้วมากกว่าตัว K เดิมครับซึ่งเจ้าตัว Layout ตัวนี้นะครับจะแตกต่างจากตัว K เดิมที่มีการแพ็คติดกันหมดเลยนะครับของปุ่ม Action Key กับปุ่ม numpad นะครับแต่ว่าตัวนี้จะแยกออกมานะครับเพื่อให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับลดการผิดพลาดในการกดนะครับเนื่องจากจะมีการเว้นระยะไว้ให้เวลาเราใช้โดยที่ไม่ได้มองคีย์บอร์ดครับ ถัดมาในส่วนของการเชื่อมต่อของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อแบบไตรหมดเลยก็คือ Bluetooth Dongle สองจุด สี่ จี และก็ใช้สายครับโดยสามารถใช้ได้ทั้ง Windows Mac และ Linux โดยสามารถปรับโหมดการเชื่อมต่อนะครับแล้วก็ระบบปฏิบัติการที่เราใช้ผ่านด้านหลังของคีย์บอร์ดง่ายๆแค่นี้เลยครับมาถึงในส่วนของไฟ อาร์ จี บี นะครับตัวนี้เขาจัดมาให้แบบ South Facing ไฟสวยสะใจแน่นอนนะครับโดยสามารถปรับโหมดไฟผ่านตัวคีย์บอร์ดก็ได้นะครับโดยปุ่มนี้นะครับหรือใครต้องการปรับแต่งคีย์บอร์ดนะครับไม่ว่าจะเป็น Remap นะครับตั้ง macro หรือการปรับไฟ อาร์ จี บี สามารถทำได้ง่ายๆผ่านเว็บไซต์แอปพลิเคชัน Keychron Launcher ครับเพียงแค่เสียบสายเข้าตัวคีย์บอร์ดแล้วก็ต่อเข้าคอมพิวเตอร์ง่ายๆแค่นี้เลยครับและตัวนี้ก็ยังรองรับฟีเจอร์ Hot Swap เหมือนเดิมนะครับก็สามารถซื้อสวิตช์มาเปลี่ยนได้นะครับถัดมาในส่วนของสวิตช์เจ้า Keychron K สี่ Max ตัวนี้นะครับเรามีให้เลือกอยู่ สอง สัมผัสด้วยกันนะครับก็คือ Red Switch ที่เป็น Linear แล้วก็ Brown Switch ที่เป็น Tactile ครับโดยทั้งสองตัวจะเป็น Silent Switch ทั้งหมดครับทำให้เวลากดเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยครับสำหรับการใช้งานทั่วๆไปส่วนทั้งสองสวิตช์เสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวกายพาไปฟังครับ มาถึงในส่วนของราคากันบ้างนะครับ เจ้าตัว Keychron K สี่ Max ตัวนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็มครับ ส่วนใครที่สนใจเจ้า Keychron K สี่ Max ตัวนี้นะครับ ตอนนี้พร้อมจำหน่ายแล้วทุกช่องทางสามารถ search Keychron Thailand ได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับรีวิว Keychron K สี่ Max ตัวนี้มีเพื่อนๆคนไหนถูกใจเจ้าตัวนี้ไหมครับเรียกได้ว่าสายทำงานกลางคืน หรือว่าสายทำงานในออฟฟิศเนี่ยต้องถูกใจตัวนี้แน่นอนครับ ยังไงใครมีคำถามหรือว่าสงสัยเกี่ยวกับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับสามารถสอบถามไปทางเพจ Keychron Thailand หรือว่าทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้ครับ เดี๋ยวจะมีแอดมินมาคอยตอบให้ ยังไงวันนี้กายขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กายด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ